ถ่ายภาพในวันนี้นะครับก็ขอความกรุณานะครับ สักครู่หนึ่งนะครับท่านพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็จะมานั่งบริเวณเต็นท์นะครับ เรานะครับก็รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ ของรูปนะครับ พักบริเวณเต็นท์รับรองนะครับ แล้วก็รับฟังกล่าว รายงานนะครับจากท่านนายอำเภอตากใบนะครับ
แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสองคน นะครับ พื้นที่ ท่วมครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกา ในรอบแรก
ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านผู้นำศาสนา ท่านข้าราชการ เดี๋ยวเราไปดูกันถ้าเราตั้งตลาดในชุมชนนี้ได้หนึ่งขายก็เด่น ขนมได้ไหมไอ้นี่เอาขนมไปกินเอาเอาผักไปทำกับข้าว
ลดลงมา แต่ชาวบ้านที่ริมแม่น้ำ
การบริหารจัดบริหารนะครับเพื่อ เตรียม สีนะครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ ร้อยเอกยงยุทธลีราชนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีภาคสี่นะครับเราก็ติดตามได้